สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ อาร์ พี จี กันต่อดีกว่านะครับ โดยเรื่องราวของ อาร์ พี จี เซเว่น เนี่ยเราก็ได้เล่าไปแล้วถึงไหมถึงจุดกำเนิดของมัน แล้วก็เรื่องราวการทำงานของจรวดของมันด้วยว่ามันดียังไงสุดยอดยังไง ซึ่งมันก็ทำให้ อาร์ พี จี เซเว่น เนี่ยเป็น อาร์ พี จี ที่ถูกใช้กันมากที่สุดในโลกเลยนะครับจรวด อาร์ พี จี เองเนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบของการโจมตีรถถังที่มีกันมานานมากๆ แล้วก็ได้ผลมากๆ ใช้กันมายันปัจจุบันเลยนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เองเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้กับรถถังรุ่นใหม่ๆ หรือว่าเป็นรถถังที่มีเกราะหนาๆได้ แต่ในหลากหลายพื้นที่บนโลกเนี่ยก็พูดกันตรงๆว่าก็ไม่ได้มีทุกที่หรอกที่จะมีรถถังดีๆใช้อะบางที่ก็มีรถถังเก่าๆก็ยังเอามาใช้กันอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการใช้ อาร์ พี จี อ่ะก็ยังคงมีใช้อยู่หลากหลายพื้นที่บนโลกใบนี้เลยหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่เราจะเล่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมได้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่เมืองมาลาวีประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นี้เอง กินเวลาประมาณ ห้า เดือนนะครับเมืองมาลาวีเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนเป็นสมรภูมิระหว่างกองทัพฟิลิปปินส์กับกลุ่มติดอาวุธที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มไอซิสในการต่อสู้นี้เองเนี่ยกลุ่มติดอาวุธก็มีการเอา อาร์ พี จี มาใช้ ซึ่งอาวุธที่ใช้ในตอนนั้นเนี่ยเป็น อาร์ พี จี รุ่นเก่านะครับก็คือ อาร์ พี จี ทู อาวุธแบบนี้เองเนี่ยใช้กับรถถังรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารถถังที่มีเกราะหนาๆไม่ได้นะครับผมแต่ก็สามารถใช้โจมตีรถถังที่มีเกราะบางๆ หรือว่ารถยนต์ทหารรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่แบบเป็นปืนกลเบา หรือว่าจะเป็นรถยนต์ที่เอาไว้ขนส่งทหารอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ผลดี เมื่อเจอกับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยกองทัพฟิลิปปินส์ก็ต้องหาทางในการปกป้องรถของตัวเองเอาไว้จากการจู่โจมของกลุ่มติดอาวุธนะครับและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ากองทัพฟิลิปปินส์เนี่ยแก้ไขปัญหานี้ยังไง แล้วก็สามารถจัดการเรื่องปัญหาการโจมตีจาก อาร์ พี จี พวกนี้ได้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ก็เป็นวิธีการป้องกันที่ถูกมากๆ แล้วก็ดีมากๆ นั่นก็คือการแปะแผ่นไม้ขึ้นมาเป็นเกราะเพิ่มนะครับแล้วแบบนี้เองเนี่ยเฮ้ยแค่แผ่นไม้ทำไมมาถึงช่วยป้องกัน การโจมตีจากจรวดที่พุ่งมาแล้วก็ระเบิดด้วยความเร็วแบบ hypersonic ในการที่จะเจาะเหล็กแบบหนาๆเข้าไปได้อะแผ่นไม้ทำไมมันถึงช่วยได้ล่ะครับ มันเป็นจุดอ่อนของ อาร์ พี จี นะครับผมอย่างที่เราบอกกันว่าจรวด อาร์ พี จี เนี่ยทำงานโดยมีลักษณะเหล็กข้างในเนี่ยเป็น cone shape นะครับผมเรียกว่าการออกแบบลักษณะแบบ shape charged ซึ่งการออกแบบแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันทำให้ตอนที่หัวรบอะระเบิดเข้ากับแผ่นหรือว่าเป้าหมายเนี่ยแผ่นเหล็กที่โดนเข้าอ่ะมันจะเกิดการ redirect energy แทนที่ระเบิดปกติจะระเบิดปุ้งออกมาเฮ้ยเป็นแบบกระจายทั่วทุกทิศทาง อันเนี้ยมันเปลี่ยนเส้นทางของพลังงานที่ออกมาเนี่ยให้กลายเป็นเส้นตรงแล้วก็เจาะเข้าไปเลย แต่ทีนี้เองเนี่ยเมื่อเจาะเข้าไปอ่ะไอเจาะแผ่นไม้อ่ะเจาะได้อยู่แล้วนะครับยังไงแผ่นไม้ก็ถูกทำลายลงอยู่แล้วครับแต่ไอระยะการเจาะของพลังงานที่มันแบบ concentrate มากๆเลยเนี่ยมันมีสั้นนะครับผม ทำให้เจาะแผ่นไม้แผ่นไม้แตกไปก็จริงแต่พลังงานที่เหลืออยู่เนี่ยมันเจาะไปแล้วรอบหนึ่งไงมันเหมือนต้องเจาะสองรอบอะมันมีพื้นที่ว่างระหว่างแผ่นไม้กับตัวเกราะเหล็กอยู่และในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยในการเจาะออกไปแล้วอ่ะมันสูญเสียพลังงานไปเยอะมากๆนะครับผมทำให้เดินทางกว่าจะไปถึงตรงเหล็กเนี่ยประสิทธิภาพของมันลดลงเยอะมากๆแล้วแม้ว่าในบางจุดเนี่ยอาจจะใช้ได้ผลอยู่แต่ก็ทำให้ประสิทธิภาพของมันเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากนะครับและสุดท้ายนี้เองเนี่ยด้วยวิธีการป้องกันแบบนี้ก็ช่วยทำให้กองทัพฟิลิปปินส์นั้นสามารถเอาชนะกลุ่มติดอาวุธแล้วก็มีชัยชนะในเมืองมาลาวีมาได้นั่นเองนะครับก็เป็นเหมือนเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่แบบว่าเออวิทยาศาสตร์นิดหน่อยเนี่ยเอามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยราคาถูกแสนถูกเลยวัตถุดิบที่เอามาช่วยป้องกันเนี่ยไม่ได้แพงเลยถูกไหมพวกแผ่นไม้พวกนี้เนี่ยแต่กลับป้องกันพวกจรวดที่อันตรายได้บางทีเนี่ยมันก็มีอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่ในสงครามเยอะมากๆเลยนะครับผมอาวุธที่ดีแสนดีเนี่ยอาจจะแบบแพ้อะไรที่แบบง่ายๆแพ้อะไรที่แบบง่อยๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการประยุกต์ใช้ที่ฉลาดมากๆของกองทัพฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่คือจุดอ่อนของจรวด RPG เลยนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็อัปเกรดกันมาแล้วล่ะเขาไม่ได้ใช้ RPG มาโจมตีรถถังแพงๆรถถังดีๆกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบจาวลินมีอะไรแบบนี้มาแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดกันว่าทำไมอาวุธอย่างจาวลินเนี่ยแทบจะจบยุคของรถถังไปเลยนะครับผมเป็นอาวุธที่ทำให้รถถังเนี่ยตกยุคตกรุ่นไปเลยนะรถถังนี่กลายเป็นของอ่อนแอในสงครามไปเลยได้ไงทำไมจาวลินมันถึงดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ History World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ